อยากจะร้องโชว์อยากโตแจ้งเกิดสักทีเส้นสายไม่มีเวทีก็คือสะพาน แต่ยังกับเคราะห์กรรมมาบังดาวรุ่งบ้านนาเพราะที่นั้น
ว่าไงคะพี่เดือน
น้องดาวทำใจดีไว้นะ แม่เสียแล้ว น้องดาว
ว่าไงนะคะ
น้องดาวทำใจดีนะ น้องดาว
แกมันลูกไม่รักดี อยากจะเป็นนักร้อง เต้นกินรำกินแกไม่กลัวแม่ชาวบ้านคุณหรือไง
แล้วเป็นนักร้องมันไม่ดีตรงไหนอะแม่ หนูจะได้หาเงินมารักษาแม่ แล้วหนูก็อยากจะเรียนสูงๆ แล้วนักร้องมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนี่คะ
ฟังนะดาว ถ้าแกไม่เชื่อฉัน แกไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่จะทานอะไรดีคะ เดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้
โชคดีนะดาว ขอให้เธอไปให้ถึงฝั่งนะ
ผู้ชนะเลิศการประกวดได้แก่ ดุจดาวดาบี
อ่ะนั่งก่อนสิดาว
คุณเรียกดาวมาพบไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอคะ
ผมได้ดูเทปการประกวดร้องเพลงของคุณแล้ว ผมชื่นชอบในพลังน้ำเสียงของคุณมาก ซึ่งคุณมีน้ำเสียงตรงกับคุณสมบัติของลูกทุ่งโดยแท้ อ่ะนี่คือสัญญา
จริงๆเหรอคะเนี่ยดาวไม่ได้ฝันไว้ใช่ไหมคะ
คุณลองเอากลับไปพิจารณาดูก่อนนะว่าคุณจะเอ่อเซ็นสัญญาตัวนี้หรือเปล่า
หมอนข้างใบเก่า เหลือกลิ่นที่ไรเจ้าของ ไม่อยากจะมอง ยิ่งมองแล้วยิ่งมองไม่ กลับจากทำงานเห็นห้องว่างเปล่า เหลือเพียงหมอนข้างเก่าๆสองเราเคยได้แอบอิง น้ำตาคลอเบ้า พี่ไปกับเขา จริงๆลืมสิแล้วทุกสิ่งทอดทิ้งน้องไปไหน กัน จะอยู่อย่างไร ทำใจไม่ได้ ทุกคืนน้องนอนร้องไห้ ห้ามใจไม่ได้สักวัน
แม่จะไม่คุยกับดาวมันหน่อยเหรอ
มองเห็นสองเรารักกัน สะท้อนเพียงภาพฉันภาพพี่นั้นเลือนหายไป หมอนข้างใบเก่า เหลือกลิ่นที่ไรเจ้าของ
แม่คะ สักวันหนูจะกลับบ้าน แล้วจะเอาความสำเร็จไปฝากแม่ให้ได้ค่ะ
หมอนข้างใบเก่า เหลือกลิ่นที่ไรเจ้าของ ไม่อยากจะมองยิ่งมองแล้วยิ่งมองไม่ เจ้าของไม่อยู่ไม่รู้ไปอยู่กับใคร ทิ้งเพียงหมอนข้างเอาไว้สิ้นเยื่อใย ไม่หวน คืนมา กลับมา เถิดนากลับมาห้องเก่า ทุกวันน้องคอยฟังข่าว ไม่เห็นแม้เงาพี่มา
พี่คะพี่คะ ช่วยซื้อดอกมะลิหนูหน่อยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะถึงวันแม่แล้ว พี่ไม่ซื้อดอกมะลิไปให้แม่เหรอคะ
แม่โดนรถชนที่ตลาดเมื่อเช้า ตอนกำลังข้ามถนนใหญ่ พี่ซื้อกับข้าวอยู่ฝั่งตลาดสด เอาไปซื้ออะไรคะ แม่บอกแต่ให้พี่รอ พอสักพัก พี่หันไปดู เสียงรถเบรกดังมาก พี่จึงรู้ว่าเป็นแม่ ตอนดาวไม่อยู่ แม่ก็บ่น กลัวว่าดาวจะอยู่จะกินยังไง กลัวดาวจะลำบาก และในมือแม่ กอดสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่แนบอก อะไรอะคะพี่
ความฝันความสำเร็จ ที่เราได้มาทุกอย่าง แต่มันจะมีความหมายอะไร ถ้าว่า คนที่เราตั้งใจทำเพื่อเขาคนนั้น ไม่ได้มาชื่นชมกับเราในวันนี้ หากเรารู้สึกดีกับใครคนหนึ่ง แต่ไม่แสดงออกให้เขารู้ และอยากจะทำอะไรเพื่อเขา แต่ก็ไม่ได้ทำ แล้ววันหนึ่งเขาคนนั้นไม่ได้อยู่ที่ที่เดิมที่เคยอยู่ ไม่มีลมหายใจที่จะอยู่ฟังเรา รีบบอกรักเขาก่อนที่จะสายเกินไป เพราะนั่นอาจเป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับคุณ